เราขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะฮะนะฮะบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงด้านนี้นะครับ ก็ มาร่วมเสวนากับเราได้วันนี้หัวข้อของการเสวนาของเราเป็นเรื่องของเด็กไทยล้วนๆนะครับ เด็กไทยที่ไม่ห่างไกลนะครับความฝัน นะฮะวันนี้เราจะมีการนั่งพูดคุยกันใครมีความคิดเห็นเสนอแนะยังไงพูดคุยกับเราได้ทั้งหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็สำหรับช่วงเวลานี้คือดูฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากดูใกล้ๆก็บาทเดียวค่ะบาทเดียว ตอนนี้นะคะบาทเดียวดูเพลินอ่ะไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่บาทเดียวอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยการบริจาคนะคะ
ครับ
คือถ้าเกิดใครที่ฟังเรื่องราวของพวกเราและสนใจอยากจะสมทบทุนร่วมยินดีค่ะ มีกล่องรับบริจาคเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยทุกบาททุกสตางค์เราให้เด็กๆหมดเลย
ทุกบาททุกสตางค์ให้เด็กหมดนะครับ
ค่ะ
นอกจากของท่านแล้วส่วนตัวของเราเราก็ให้เด็กหมดทั้งหมดด้วย
ใช่ นะคะ โดยที่เราเองก็ทำบุญมาหลายโครงการด้วยกันอย่างที่ป้ายที่เห็นไป
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูซิว่ามีอะไรบ้างโครงการอะไรบ้างเอ้ยเชิญคุณบุ๋มครับเชิญคุณบุ๋มครับ
ก็จะมี นะคะ เริ่ม เริ่มตั้งแต่นะคะ โครงการแรกนะคะที่เราทำกันเลยนะคะ ก็อันนี้ไปให้มีรองเท้าได้เดินกันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าที่เราไปหาให้น้องๆได้ใส่กัน เพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กๆ
ครับ
สมัยปัจจุบันเห็นเราได้ใส่ส้นสูงแพงๆอย่างเงี้ยแต่เด็กๆอีกหลายคนใช้เดินเท้าเปล่า
โครงการแรกนี่จังหวัดสกลนคร
ค่ะ
นะครับสกลนครนี่เป็นโครงการทดลองทดลองของเรานะครับเด็กๆน่ารักมากเด็กๆทั้งหมดกี่คนนะครับคุณรักคุณตู่ครับ
คุณรักโอเคมาแล้วครับ
สี่ร้อยกว่าคนนะคะก็
คนครับ
อันนี้เป็นโครงการที่สกลนครมาโครงการที่สองอันนี้ใหญ่หน่อยก็คือ
ที่บุรีรัมย์นี่เอง
มาที่บุรีรัมย์อันนี้เองนะคะที่เราได้ทำคือเด็กๆเนี่ยขาดแคลนอาหารกลางวันมากค่ะ
นะครับ
เราก็เลยไปสร้างไม่ว่าจะเป็นบ่อกบบ่อปลาดุกนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ทำทุน ในเรื่องของอาหารกลางวันได้สร้างอาชีพด้วย
เป็นอาหารกลางวัน
รวมทั้งห้องน้ำด้วยครับ
อ่าใช่
ใช่อ่าเรามีสร้างห้องน้ำอย่างดีเลยนะคะแล้วก็
ห้องน้ำทั้งหมดทั้งหมด
อ่างล้างมืออ่างล้างมือด้วย
ทั้งหมดสี่ห้องครับผม
ทั้งหมดสี่ห้อง
ครับ
นะคะเราก็ไปสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจทำเลย
ซ่อมแซมโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ใช่
ซ่อมแซมสวนที่โรงเรียนชำรุดสุด
ชำรุดก็คือฝนตกมาเนี่ยน้ำฝนก็จะสาดเข้าไปในห้องเรียนไม่สามารถเรียนได้แล้วก็มีส่วน
ครับผม ครับผม เดี๋ยวพูดดังๆได้ไหมพี่โอ๊ตว่าเราช่วยกันมาเท่าไหร่โครงการที่สองเนี่ยพูดดังๆเลยจำได้ไหม
ไม่ใจไม่ได้
จำไม่ได้นะครับจำนวนเงินทั้งสิ้นที่เราช่วยเหลือกับโครงการที่สองนั่นนะที่จังหวัดบุรีรัมย์รวมทั้งสิ้นเป็นเงินถึง สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับผมขอเสียงตบมือให้กับกลุ่มเราหน่อยครับ
สองแสนสี่หมื่นบาทนี้ก็คือได้จากพันธมิตรที่มาร่วมช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ของพวกเรากันเอง
ใช่
แล้วก็กลุ่มที่ผู้ใจบุญทุกท่านที่อยู่ทั่วประเทศไทยครับผม
ด้วย นะครับ
ใช่ดิฉันดิฉันไปปล้นจากเจ้านายมา
ก็
ใช่ครับแล้วเราต้องจริงๆต้องต้องบอกเลยว่าคนนี้สุดยอดครับสุดยอดโทรมาหาผมเองเลยนะ
อ่า
ค่ะ
รัก เงินเข้าบัญชีนะ ผมก็เอ๊ะเท่าไหร่นะอาจจะอยากจะถามคุณบุ๋มเองแล้วกันว่าคุณบุ๋มพูดว่าอะไรเงินเข้าบัญชีนะเดี๋ยวเข้าไปบอกเลยแล้วกัน แสนห้าหมื่นบาทครับผม
คุณ คุณบุ๋มหาเงินเก่งมาก
เฮ้ยพี่พี่ออกเองทำไม เป็นคนที่หาสปอนเซอร์มาช่วยกับโครงการของเราเป็นโอ้โหสุดยอดจริงๆครับขอเสียงตบมือให้กับคุณหมูปนัดดาอีกครั้งครับ
ค่ะ นะคะ ค่ะ
ครับเก่งมากๆน้องสาวเรา
ใช่ แล้วก็มาถึงโครงการนี้นะคะที่จังหวัดน่านนะคะหลายๆโครงการเนี่ยผมเสียดายมากที่ผมไม่ได้ไปนะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ปีนี้รับละครไปเจ็ดเรื่องแล้วมันก็เลยเหมือนกันโดยเฉพาะกี่เพ้าของพี่นั่นแหละพี่ตายหนีไปก่อน
โอ้โห อ่านนะ
<laughs> ตายตั้งแต่ต้นเรื่องหนีดิฉันไปก่อน
โครงการที่สามที่จังหวัดน่าน
โครงการที่สามเนี่ยที่จังหวัดน่านคือเราหาเสื้อกันหนาวไว้ให้น้องๆซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยหนาวมากนะคะแล้วก็น้องๆเองเนี่ยทั้งเสื้อนักเรียนทั้งกางเกงนักเรียนรองเท้าทุกอย่างก็รวมอยู่ในกระเสื้อกันหนาวด้วยนะคะโครงการที่จังหวัดน่านก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ
ปรากฏว่าโครงการที่สามเนี่ยมันค่อนข้างฉุกละหุกนิดหนึ่งก็คือเราค่อนข้างมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยนะครับเงินที่ได้มาเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่เราก็เลยจัดสรรปันส่วนในเงินที่ได้มาก็คือเอาไปซื้อเสื้อผ้า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่ตลาดโรงเกลือแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปแล้วไปเลือกเสื้อผ้าแล้วก็ชี้ชี้ชี้
ค่ะ ดิฉันก็ดิฉันก็ดิฉันก็แนะนำในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลแถวนั้นอยู่แล้วเนี่ยทำให้เราก็สะดวกได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่นั่นด้วย
ใช่ อ่า ไปถึงไปถึงเขาก็เตรียมเตรียมต้อนรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณคุณหนุ่มด้วยนะครับแล้วเราก็ไปเลือกเสื้อผ้ากันเลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็
ใช่ ค่ะ
เลือกมีอะไรนะพี่ตู่เสื้อเสื้อเสื้อกันหนาวนะครับมีผ้าพันคอถุงเท้า
เสื้อกันหนาว ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราก็ส่งซัก
เยอะเลย
ต้อง
ค่ะ
ซัก
ต้องขอเอ่ยชื่อขอบคุณพิเศษเลยสำหรับโครงการที่สามนะครับคือคุณพี่น้ำทิพย์
อ๋อค่ะ
ใช่ครับที่ที่คุณผมโทรไปติดต่อแล้วเขาก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องของการจัดซื้อ
ใช่นะ
ที่ตลาดโรงเกลือ
ใช่ครับแล้วก็คุณโอ๊ตก็เข้าไปเลือกซื้อด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทุกอย่าง
นึกนึกนึกว่าจะดิฉันตอนแรกอาสาว่าดิฉันจะซักให้เองด้วยซ้ำ
อ๋อใช่
ได้อยู่แล้วพี่ได้
ใช่
แต่มันเยอะมาก
อยู่ครับประมาณพันตัวพี่
ได้ได้ได้
แต่มันเยอะมาก
ได้ครับที่
คือต่อให้เป็นพันตัวดิฉันก็จะเหมาลูกแฟนคลับดิฉันมาทำ
ที่ที่ตากก็อาจจะต้องเป็นสนามฟุตบอลสามสิบครั้ง
นะคะก็โครงการที่จังหวัดนั้นก็เรียบร้อยไปมาถึงโครงการที่สี่ค่ะนะคะที่ป่าละอูนั่นเองนะคะซึ่งก็
ครับ นี่เป็นโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมีนานี้นะครับเป็นโครงการที่สี่ของเราวันที่เก้านะครับ
ใช่ ในวันที่เก้ามีนาคมนะคะซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะดีๆที่เรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็อันนี้เราจะสร้างโครงการน้ำดื่มนะคะใส่แท้งก็คือหาแท้งน้ำให้น้องๆได้มีน้ำดื่มกันนั่นเองน้ำดื่มสะอาดสะอาดนะคะน้องๆจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีกำลังใจในการเล่าเรียนกันต่อไปคือพวกเราเนี่ยเชื่ออย่างหนึ่งว่า
ใช่
คือการศึกษามันจะสร้างอนาคตให้เด็กๆค่ะแต่ถ้าเด็กมันร้อนเด็กมันหิว มันจะเรียนกันได้ยังไง
ไม่มีสมาธิการเรียน
ถูกต้องดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่พวกเราพอจะเติมเต็มสังคมตรงนี้ได้นะคะเราก็เลยจะทำเลยอยากจะขอเชิญชวนพี่พ่อแม่พี่น้องค่ะคนละเล็กคนละน้อยนะคะบาทสองบาทก็ได้ค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่าโครงการที่สี่
รวบรวมกันก็เยอะแดง
โครงการที่สี่เนี่ยที่เราไป survey สำรวจมาเนี่ยนะครับก็คือมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับจนถึงชั้นป หก เนี่ยทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก คน สองร้อยสี่สิบหก คนนะครับตอนนี้น้ำดื่มที่ดื่มทุกวันเนี่ยก็คือต้องซื้อมาแล้วก็ต้องผสมเกลือไอโอดีนให้เด็กดื่มทุกๆวัน
ถูกต้องครับ ครับ
นะครับอาจารย์ที่สอนก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดนทั้งหมดเลยในโรงเรียนนะครับน้ำที่ต้องสั่งเข้ามาทุกวันวันละหลายๆถังหลายๆสิบถังต้องเอามาประกอบอาหารเองด้วย
ใช่ครับผม
ครับ
นะครับทำอาหารให้กับเด็กนักเรียนกินกันปรากฏว่าเด็กไม่มีน้ำดื่มสะอาด
มีน้ำดื่ม
ค่ะ
นะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
พวกเราก็สรรหาที่ไปให้นะ
อ่าเราก็ไปเข้าไปให้ลึกที่สุดเลย
และสำหรับโครงการของของโครงการที่สี่เนี่ยเราก็เปิดบัญชีมาเพื่อให้ทุกท่านที่อยู่ทั่วประเทศสามารถโอนเงินเข้ามาช่วยร่วมบริจาคกับโครงการของเราได้นะครับเดี๋ยว
นะครับ
ครับ
ช่วยช่วยซูมเข้ามาที่จุดส่วนของ
ครับเอ่อเป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับเลขบัญชีนะครับ
อ่าตึก ครับ
หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สอง นะครับเป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับบัญชีเด็กนอกบ้านนะครับผม